สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมา พาชม แปลงปลูกตอสามเหลี่ยมของเรานะคะ ที่เราลงแปลงไปร้อยกว่าตอนะคะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาหมดแล้วนะคะ ไม่หมดสิ มีบางตอเนาะที่ยังไม่แตกออกมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแตกออกมาแล้วเห็นไหมคะ ตอที่เขาขึ้นมาใหม่ เนี่ยเขาก็จะ แตกขึ้นมา จากข้างบนตรงนี้นะคะ อันนี้แตกมาคู่กันเลย สองอันเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็ขึ้นมารอด รอดทุกต้นเลยนะคะ ไม่มีต้นไหนตายเนาะแต่ก็จะมีบางตอที่เขายังไม่แตกมานะคะ ก็เดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็คงจะแตกมา บางตอก็เพิ่งแตกมาน้อยๆ นี่นะคะ ก็ เพิ่งแตกมาเป็นตอเล็กๆนะคะ ก็บางตอก็ยาวแล้ว ตอเนี้ยก็ยาวแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็ ตัด ไปกราฟได้เนาะอันนี้ค่ะตอยาวแล้ว คิดว่าตัดได้หลายตอเลย ตรงนู้นด้วยนู่น อันนี้น่าจะตัดได้แหละนี่ ยาวแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนี่ยาว เนี่ยค่ะ มีหลายตอเลย นี่อันนี้ก็ยาว นี่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็ ว่าจะตัด ไปอีกทีหนึ่งนะคะตอที่ยาวๆแล้วเนาะส่วนตอที่สั้นก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ให้ตอเขา ยาวขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่เนาะเดี๋ยว ก็รดน้ำอีกทีหนึ่งด้วยเนาะเพราะว่าดินเขาก็แห้งแล้วค่ะ อันนี้ก็รดน้ำทุกวันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะรดน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับตอ สามเหลี่ยมเนาะเดี๋ยวไปดูตอ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะใบเสมากันนะคะ อันนี้เป็นใบเสมาที่เราปลูกในบ่อวงกันนะคะ นี่เนาะเขาก็แตกมาแล้วนะคะ เนี่ยเขาแตกเป็นเล็กๆมาอันนี้เนาะ จับได้นะคะ ไม่เจ็บ เนี่ยมันเป็นอ่อนๆนี่นะคะ ก็แตกมาเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวรอใบใหญ่ๆแล้วเราค่อยค่อยตัด ไปลองชำใหม่แล้วก็กราฟดูนะคะ อันนี้บ่อที่หนึ่งเนาะแล้วก็นี้อีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้ก็รอดแล้ว เหมือนกันนะคะ ตั้งตรงดีเลย นี่เนาะเนี่ยค่ะมีสองสองบ่อ นี่นะคะ ก็ไม่เจ็บนะคะอันเนี้ย เดี๋ยวถ้ามันแข็งมันน่าจะเจ็บอยู่มั้ง นี่นะคะ สำหรับการ ปลูกใบเสมากับตอสามเหลี่ยมนะคะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่มีต้นไหนตายเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ